สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา หก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ การเงิน และก็กลุ่ม ไอ ซี ที ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน และก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Delta บวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นตามหุ้น Tech ของสหรัฐที่เมื่อวานนี้มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ KTC วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่มีการประกาศงบออกมาปรากฏว่ากำไรในปี หกสี่ นั้นขึ้นทำนิวไฮ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าปี หกห้า นี้ ทางด้านของพอร์ตสินเชื่อจะโตเกินกว่า หนึ่งแสนล้านบาท แล้วก็คาดว่าน่าจะทำกำไรได้ถึงจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของ บี แอล เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้ประโยชน์จากแนวโน้มของ bond yield ที่สูงขึ้น แล้วก็คาดว่ากำไรในไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นั้นจะเติบโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ทางด้านของ CKP วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในปี หกห้า นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น โดยน้ำในเขื่อนนั้นอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูง ทางด้านของ BCPG วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในปี หกห้า นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นเช่นกัน ก็ได้แรงหนุนจากโซลาร์ฟาร์มในไทย แล้วก็การ COD โครงการใหม่ในญี่ปุ่น ทางด้านของ ORI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่บริษัทย่อยนั้นมีการร่วมทุนกับบริษัทอสังหารายใหญ่จากญี่ปุ่น ที่ชื่อว่าโตคิวแลนด์เอเชีย ทางด้านของศักดิ์สยามลิสซิ่งวันนี้บวกขึ้นมา เก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮงลิสซิ่งบวกขึ้นมา ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น แคป บวกขึ้นมา หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ชโย บวกขึ้นมา ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในวันนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อเช่าซื้อก็มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นหลายบริษัทด้วยกัน โดยปัจจัยหนุนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของคาดการณ์กำไรในปี หกห้า ที่คาดว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ก็ได้แรงหนุนมาจากสินเชื่อที่มีการขยายตัวกันมากขึ้น ทางด้านของนุสายังคงปรับขึ้นต่อเนื่องวันนี้ขึ้นมาอีก สิบ เอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศว่าเตรียมที่จะปรับโครงสร้างของบริษัทเป็นบริษัทโฮลดิ้งซึ่งก็จะมีการลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพสูงทางด้านของ เอ็กซ์ พี จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในปี หกสี่ นั้นจะเติบโตได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็คาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่ หกสิบ ล้านบาทแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการประเมินว่าผลกระทบนั้นค่อนข้างจำกัดจากเรื่องของเกณฑ์การควบคุมการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเอง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ บี อาร์ ไอ ติดลบไป สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ ปรับขึ้นมาได้แรงจากปัจจัยเรื่องของยอด Presale ในไตรมาส สี่ ปี หกสี่ นั้นโตได้ตามเป้าที่ สองพัน ล้านบาทซึ่งก็จะหนุนให้กำไรในทั้งปี หกสี่ นี้ขึ้นทำนิวไฮทางด้านของ เอส เค เอ็น วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้มีการเก็งกำไรเรื่องของงบปี หกสี่ ที่คาดว่าจะเติบโตได้ค่อนข้างแรงทางด้านของกันกุลราคาหุ้นติดลบไป สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้มีการเก็งกำไรเรื่องของการร่วมทุนกับพันธมิตรเพื่อที่จะเอามาต่อยอดธุรกิจแล้วก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ถึงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ